สวัสดีค่ะ พบกับปังจาก Water Pro วันนี้ปังมีฟินดำน้ำสำหรับสายฟรีไดฟ์มาแนะนำ นั่นก็คือ Sopras Apnea รุ่น X-Race เป็นฟินคุณภาพดีจาก Czech Republic กับราคาเพียง สี่พันสองร้อย บาท คุณสมบัติและดีไซน์จะเป็นยังไง ไปดูกันเลยค่ะ
ร้าน Water Pro แหล่งรวมอุปกรณ์ดำน้ำจัดเต็ม มีทั้งหมด สาม สาขา สาขาอโศกอยู่ใกล้ห้าง Terminal ยี่สิบเอ็ด ในซอยสุขุมวิท สิบเก้า สาขาไอคอนสยามอยู่ที่ชั้น สอง โซนสยามทาคาชิมายะ และสาขาภูเก็ตอยู่ที่สำเภาคอร์ทยาร์ดข้างสนามยิงปืนภูเก็ต แวะมาเยี่ยมชมสินค้าได้ที่หน้าร้านทุกสาขาได้เลยนะคะ
มาดูที่ดีไซน์กันค่ะ เริ่มต้นที่ตัวใบฟินก่อนเลย ใบฟินมีทั้งหมด หก สีให้เลือก มีสีแดง สีเขียว สีน้ำเงิน สีขาว สีดำ และสีชมพูนะคะ ในส่วนของใบฟินที่เป็นสีแดง สีน้ำเงิน และสีเขียว ตัวใบฟินจะมีลาย camo แบบนี้ทุกใบนะคะ แล้วฟินที่เป็นสีดำ สีขาว สีชมพู ตัวใบฟินจะเป็นแบบเรียบสะอาดตา และบนตัวฟินจะมีโลโก้สีเงินสะท้อนแสงแบบนี้ทำให้ฟินของเราดูโดดเด่นและสวยงามมากยิ่งขึ้นค่ะ มาดูในส่วนของ foot pocket กันค่ะ ตัว foot pocket จะเป็นแบบติดมากับใบฟินเลย ซึ่งจะมีความแน่นหนามากนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัววัสดุ ตัววัสดุทำมาจาก ที พี อาร์ หรือ Thermoplastic Rubber นะคะ เป็นตัวพลาสติกที่มีความยืดหยุ่นสูง และมีความแข็งแรงทนทานได้เป็นอย่างดีค่ะ ตัว foot pocket จะมี สอง สี โดยตัว foot pocket สีขาวจะมาพร้อมกับใบฟินที่เป็นสีขาวและสีชมพู และในส่วนของ foot pocket ที่เป็นสีดำจะมาพร้อมกับใบฟินที่เป็นสีดำ สีแดง สีเขียว และสีน้ำเงินค่ะ ฟินจะมีให้เลือกด้วยกันทั้งหมด ห้า ไซส์ โดยความยาวฟินจะวัดรวมกับตัว foot pocket ตามนี้ค่ะ มาดูกันที่คุณสมบัติพิเศษของฟิน Sopras Apnea รุ่น X-Race กันค่ะ จุดเด่นของฟินรุ่นนี้คือเป็นฟินพลาสติกแบบ floating fin ด้วยคุณสมบัติของใบฟินที่เป็นโพลีโพรพิลีน จึงไม่ต้องกังวลเรื่องฟินจมน้ำเลยค่ะ ใบฟินทำมาจากพลาสติกที่มีน้ำหนักเบาเพียง ศูนย์จุดแปด กิโลกรัมเท่านั้น เมื่อรวมกับตัว foot pocket แล้วน้ำหนักจะอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด กิโลกรัมค่ะ ใบฟินมีความยาวและยืดหยุ่นทำให้สามารถเร่งความเร็วและตอบสนองได้เป็นอย่างดีด้วยโครงสร้างของใบฟินที่มีความเป็นคลื่นแบบไฮโดรไดนามิก ช่วยให้นำน้ำไปด้านหลังโดยตรง ลดการใช้แรงในการดำน้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพ มาสรุปกันค่ะ ฟิน Sopras Apnea รุ่น X-Race เป็นฟินตัวจบสำหรับสายฟรีไดฟ์ที่ใช้ได้ทั้งมือเก่าและใหม่เลยค่ะ ด้วยความเบาและคุณสมบัติที่ลอยน้ำทำให้ไม่ต้องห่วงเรื่องทำฟินตกน้ำแล้วหาย แถมยังมีตัวเลือกให้เลือกตั้ง หก สีค่ะ ทั้งแบบมีลาย camo และแบบสีพื้น ตอบโจทย์ทั้งผู้หญิงและผู้ชายเลยค่ะ Sopras Apnea รุ่น X-Race ราคาเพียง สี่พันสองร้อย บาท และสีขาวราคาพิเศษเพียง สี่พันห้าร้อย บาท ใครที่สนใจแวะเข้ามาชมสินค้าจริง มาลองสินค้าได้ที่หน้าร้านทุกสาขาเลยค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย